อ๋อมื้อนี้ เจ๊เป็นเจ้ามือติเจ๊
บ้านนี่เสียหลาย
เจ๊หลายเลยอยากเป็นเจ้าเด้ บ่ธรรมดาเด้เจ๊เพิ่นก็ได้เพิ่นไป เรียนวิชามา
สู้ไม่ถอย
เออ เอาดีๆเด้อเจ๊เด้อ ผู้ใดสิแม่นกว่ากัน FC เพิ่นเอาใจซอยอยู่เพิ่นว่าเจ๊สู้ๆว่าซั่น นะเจ๊เนาะ
เขาบ่เคยหูบ่เคยเห็นสองคนก็เถียงกัน บ่เถียงจะได้เพก็มักกู
<laughs> แน่ก็เว้าไป
กูคอยอยู่เรื่อย
ก็เว้าให้ข้อยตลอดเลยเนาะเจ้าก็ได้
ปา
โอ้ กดเงือกหัวเงือกๆโลด
อันเท่าไหร่20,000บ่
อือหือบ่แพงหลายดอกมันบ่ค่อยมีเงิน
อ๋อ
ลองดู
เจ๊ไม่มีเงินใครจะมีวะ
อ่ะ6 3
อ่ะ
เอาเล็กๆน้อยๆ
6 3
หนึ่งสองสามสี่
6 3 4 3 3 2วิ่ง3อย่างเดียว
เอา ก็ว่าอย่างนั้นแหละต่ำ4,000อ่ะหนึ่งสองสามประเดิม
โอ้บ่น่ามีเอียวเอามัน1 2 3 มาอยู่ต่ำ3
หนึ่ง 4,000
4,000บ่ต่ำเอียวใบหนึ่งเนาะ ไปอยู่3ต่ำเปิด
ไปดู
เปิดเลยเปิดเลยใกล้ๆเปิดเลย
มีแต่หัวกำหาพุ่นล่ะ
โอ้โห
โอ้เปิดแรก
ห้าห้าเอียว
นี่เดี๋ยวจะสิได้ทื่นเกิน
ข่อยบอกแล้วว่าเพิ่นบ่ธรรมดา
นี่เดี๋ยวนี้สิได้ทื่นคืน
เออบอกแล้วว่าเพิ่นบ่ธรรมดา
ก็สั่นได้สิได้
ป๊าติโธ
สั่นได้สิได้เงินคืน
เจ้ลูกสั่งทำหรือลูกอิหยังคือมาจั่งซั้น
บ่ได้ลูกสี่มื้อนี่แหละ
ฝีมือบ่ ป๊า
มือบ่ทันได้แข็งก็ละพอไหลอยู่
ติโธ ห้าห้าเอียวเลยวะเปิดแรกเอา11มากินเลยวะ
อ้าว
ฮะเต็งหาเลยบัดเอาแนวเหน็บมาให้จักอันนะ เต็งหาเลยเจ้เพิ่นงัดหามาให้แล้วเพิ่นบอกว่าหาว่าซั่นทรงสิก
นั่งอยู่ใกล้ต่ำก็ไปแต่ต่ำมันนะ
52 52 53 52 53 54ไปวิ่งหาอย่างเดียว
เต็งต่ำ4,000
เอาบ่
บอ
คันเอาก็เหมาติ
นั่งอยู่ต่ำดิใกล้ต่ำไปต่ำอย่างเดียว
ฮะ บ่เหมาซั่นบ่
บอ
เปิดได้ไส เจ้
หกกับเอี่ยว
ออกหยังเจ้
หกเอี่ยว
2 3 4 ออกตาตามก้นข่อยเลยตานี่
สองสามสี่ คือบ่เมาเหรอ
โอ้โห ออกตามก้น
เดี๋ยวกินไป4,000
สี่พันบ่สี่
4,000
ตาก้อนได้แหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค
เอา ถูกต้องแล้ว ฟุกซื่อๆตัวสั่นตาแรกอะ
พวกซื้อ
ออก 11นี่ละ
มันจะไปไหนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตามมากัน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก6,000
53 53 เน้นๆเลย เอี่ยวบิดใส่สามเลย เอาวะเอาไหม
บัว
ฮะ
ไฮโล5-3เอียวน่ะ
แน่ นี่หยัง
อะไร
เอาเจ้ามือก็เล่นเอง
เออ
เล่นเองอีก
อยากเด้นี่
โอ้โห ไปเปิด
อ่ะ สวยงาม
เรียนเองก็โดนเองไง
เล่นเองโดนเองดิ โอ้หกมาอีดีหกสองเม็ดเลย โอ
เรียบ้ร้อยนะเจ๊
ยอย่างเจ๊ นับเบิ่งนู้นน่ะนะข่อยเสียจากวันน่ะนะ
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
ตายแล้ว หกใบไอ้เต็งเท่าไหร่เต็งอ่ะ
เองก็อาจจะเป็นห้า
เออเต็งเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกอย่างละหกหวยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกสูงก่อนเนี่ย
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กินเองกินเอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12เอาไปหก
เก่งอยู่คนเดียวนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเต็งหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12ไป
อืม เรียบร้อยหกสองตัวสาม
เอ้ยว่าจะเผาน้ำเงินจะเผาน้ำเงิน
นับก่อนนะเงินโต๊ะ
เขย่าเลยเขย่าเลย
อย่าฝ่าอะไร มันมีสมาธิ
บ่ธรรมดาตัวนี้
เขย่า
ว่าที่ตัว ออกแบบนี้ค่อยก็ได้เมื่อไวๆตัวนี้ ลงมาทันได้ถือกอยู่ว่ะ
อยากเบิดบาทที
หนึ่งสองสามสี่ สี่หกกับหกสูงแต่ละสี่ใบ
ค่อยเริ่มเดาถูกแล้วเด้ตานี้คันค่อยถูกตานี้นะแสดงว่าค่อยเริ่มเดาถูกแล้วสอง
สี่ห้าหกสองใบไฟสูงแล้ว
ค่อยว่าจะทิ้ง
สองสามสี่
ค่อยว่า
เนี่ยเจ๊ อยู่พาปาก
เข้าไปขอขึ้นมาจะเสียบ่
เอาแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยเอาลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงไปก่อนสี่ห้าหกสองใบ
ก็อยู่ฝากปากลงไป
แต่ละสี่ที่เหลือ
หกสี่สี่ใบ หกสูงสี่ใบอ่ะ
มากาดมันนี้ก็ได้
มีคนช่วยจ่ายแล้วเจ๊ไม่ต้องห่วง
อืม
อยู่542
อืม
ทั้งหมด
อืม
คนละครึ่ง
อืม
บอกคนละคนก็542โหหลายใบแล้วเอาบ่เบิดบ่
เอา
เบิดหั่นนะ
เออข่อยอยู่คือเก่านี่
เอาสี่542แล้วก็345อย่างละครึ่ง
เออ
เอาไปดู
เอาเวิร์ดข่อยอยู่นี่
อันนี้สองบ่เอา เอาแต่พอ
อ่ะข่อยอยู่คือเก่า
เอางั้นเปิดเลยลุ้นกันเอง
เดี๋ยวไปอยู่กัน
แมน
โอเค
อยู่แบบนี้นั่นแหละ วัดกันเลยกับเจ้ามือ
ที่จริงเดี๋ยวใส่หาสูงพุ่นน่ะ
เก่งอีดีบ่ เจ้าสิเก่งอีดีบ่เอ้า
นั่นเลย
มาจังไดเนาะบาด
โอ้ยอุตส่าห์ใส่สี่หก
ตายแล้วบ่ได้เขย่า
โอ้ ย
โอ้อุตส่าห์ใส่สี่
เป่าสี่
เว้ยสัส ก็ว่ามันสิต้องหาว่าสิ
ว่าแล้ว
โอ้บ่ได้เขย่าดอก
เต็งหา ว่าสิเต็งหาคักๆ
เป่าสี่มานี่แหมตาย
ชอบสี่หก ถ้าหกไม่พลิก
คนว่าสิเต็งหาด้วยนะ
มาสองมาสามก็ยังสิได้อยู่ตดสี่สามก็ยังได้อยู่
มันบ่มีเต็งเลยเดี๋ยวมันก็จะสิได้อยู่
ตายแล้วเป็นทรงนี่
มันมีแต่ต้น
คิดดูขนาดไฟต่ำกระโดดไปสูงอะคิดว่ามีสี่หกอะ
โอ้
อ้าว
ว่าท่านได้ถึกจากเปิดอยู่
ยากอยู่สิ
ตายตายตาย
หนึ่ง
เปิดนี่
ข่อย
สอง
ก็สิเอาเต็มนี่
บ่ถือจักเปิด
เอา5,000
ก็มีสิเมื่อท่อนตัวป่ะ
หนึ่งสองสาม
บ่ได้เงินทันใด
เอาสี่ใบตัวเดิม
มีเอี่ยว
เดี๋ยวเริ่มเลย
เอี่ยว 62 6เอี่ยว62
ใช่ เผื่อ62ใบหนึ่งอยู่ไหนวะ
พี่62มาพี่
ที่ 62 6เอี่ยว62 6สูงไป ไปน้ำกันละตาเนี่ยเปิดดู
มาทั้งหมดผ่าปาก
เปิดดู
พาปากไว้
เอามาผ่าเหี่ยวนะ
พาปากเอาไว้ทำไมละเสีย
เหี่ยว ผ่าปากบ่เอาแต่เหี่ยวต่ำกับ สองต่ำ ทั้งหมด เอาไหม
เอาบ่
เจ๊เอามาทำอะไรนะ
เหี่ยวต่ำสองต่ำ
พาเอียวพาสองอย่าละครึ่ง
อืม
งั้นก็ อยู่60ตัวเดียวเลยทั้งหมดนั่นนะ
อืม อืม
จากนี่นะ
อืม
โอเคเดี๋ยวพี่เอาเอง
อ่ะ เปิด หกมาก่อนแล้วหกมาตัวแรกแล้ว
เอียวมาจากไหน เอียวมาจากไหน
62เอี่ยว
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม เดี๋ยวถือ
นับ
โอ้
62ก็ถูกนะเจ๊ดูให้
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวข่อยเมามาเบิดแล้วนี่
ดี
เนี่ยห้าใบห้าใบ
เออ
หกเอี่ยว
เจ๊จ่ายเขา
หกเอี่ยวสองอันนี้สาม
เจ๊จ่ายไป
62เจ้าลงจากใบ
อืม
62,000 62ใบเดียว
อ่ะ
หนึ่งสองมันราคาเดียวกันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ที่เหลือ เดี๋ยวเอามาให้ข่อยสี่ใบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20,000อย่างละสิบเด้อ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็น 40,000 ทั้งหมดเสีย 40,000 40,000 หักออกให้เพิ่น6,000
11
เหลือ
เหลือ 34,000
12 13 14 15 เอ้า15ใบ
34,000
เอางั้นแกจ่ายแล้วก็
18 ตัว เอ้ย 20
ไม่แกจ่าย62หรือเปล่า6เอียวยังไม่จ่ายนะแกจ่าย62วันนั้นน่ะ
หกเอี่ยวกับ62เดี๋ยวหาของเพิ่นนี่ของข่อยได้24,000อ่ะ
หาใบเลย
หาใบของเพิ่นหักออกตั้งหากของเพิ่นใบหนึ่งหักเดี๋ยวหาของเพิ่น
เออ ของ
ของข่อยได้ยังละสองใบอ่ะเออเออ
ของเจ้าอย่างละสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
อ่ะ
เอาไล่กันเอาเลยว่ะทีนี้
บัดนี้ของข่อย
สาม
40,000
40,000เหลือ30,000
36,000
เหลือ34,000
เหลือ 34,000
เออ 34,000
อ่าจ่าย 34,000
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกมาตัวเดียว ข่อยว่าแล้ว62
โอเค
6เอี่ยวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
มันมีอยู่แล้วแต่ว่าข่อยอันตรายแล้วเอาไปลงทางมัน
อืม
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจบ
โอเค
โอ้ เห็นชอบหกนะหกมาแล้ว
โอ้เจ้ เจ้เพิ่นฝีมือหรือว่าเพิ่นกดรีโมทวะ
บ่มีรีโมทดอก
บ่มีแม่นบ่
อืม
ลูก
ลูกมันไปซื่อๆอืม
ลูกโป่งแม่นบ่ เอาแม่เหล็กมาดูดเบิ่งได้บ่
บ่
เอาไปซั้นน่ะ เอ้าคันว่าบ่นี่อันตรายเดะเนี่ย
<laughs>
โอ้ แบบนี้นะตอนนั้นที่ว่า ข่อยลงไอ้2 3 4มันออกเป๋าสี่ข่อยลงเต็งสี่เลย
งั้นก็4 6หรือวะ
สี่มีตัวหนึ่ง 4 3 4
1 2 3 4 5 6สูง5ใบ1 2 3 4 5 6ใบหนึ่ง
หกบ่มีดอก เอา6 5กับ6สูง อยู่ต่ำสี่ ต่ำสาม อย่างละสามใบ เปิด
เปิดทำไม
ใกล้ๆเปิดแล้ว
ไม่ออกบ่ได้ยากซื่อๆมันมีแต่หา หายักโต
เอียวอีเป่าเอี่ยวมาจังไหนวะ
อะไรอีกวะ
เฮ้ย โอ้ยตายแล
ไม่จังซั่นเลย้
อีกสักสี่แล
ว
ว
มันเป็นไปได้นะ
แม่นบ่เดี๋ยวนี้เจ้ เจ้าใช้ฝีมือหรือเจ้าเฮ็ดอิหยังกันแน่ข้อยบ่แน่ใจนะว่าตอนนี้
เอ้า ข่อย
บ่แม่นแหมมันอ
เรา
อกดีโพดนะ
ผิดปกติว่ะ
เออมันผิดปกติแล้ว ขอตรวจร่างกายได้บ่
ได้ตรวจมาติ
เอาแม่เหล็กมาตรวจได้บ่
บ่ได้เด้อเนาะบ่แม่นลูกแม่นผัวสิมาตรวจร่างกายว่าซั่น
บ่ล่ะก็ เบิ่งนี่แหละเจ้าก็
อ้าว
ค้นเอากระเป๋าออกมาเบิ่งดู
ใส่สีมือล้วนๆนี่แหละ
ฝีมือแม่นบ่
เออ
โอ้คันฝีมือขนาดนี้
มื
บ่ธรรมดา
อขึ้นมันก็ขึ้นมือลงมันก็ลงแหละแต่มันจะไป มันอยู่ข้างในพุ่น
1 2 3 4 5 1 2 3 4โอ้ลงทุนทีละหมื่นทีละหมื่นสองสามเปิดละ
6 2เอียว เจ๊อยู่ตำไอ้ผ้าปาก
อยู่ผ้าปากดิ
ผ้าปาก
กินดิบเนี่ยไปเอา
ผ้าปาก เปิดทั้งบุญเปิดดูดุนเบิ่งดู
เพราะมันมีแต่หากับสอง
เนอะไม่มีสี่เหรอ
แล้วก็ อาจจะมีสี่ก็ได้
5 6โดนแล้วเต็มๆขอสี่นะ6
เดี๋ยวเสีย 6 5นี่
เรียบร้อย
6 5ใบหนึ่ง
6สูง
5,000
อ่ะกินไปเลยกินไปเลยเจ๊
เรียบร้อยใช่ไปใจ
ปาดมาได้จังไหนเนาะบัดนี้ใครตัวมันบ่เป่าหก นี่ใบหนึ่งเนาะ
อืม
1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5อันนี้5,000เนาะ
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8
เข้าใจ เขาบอกว่าเขาไปเห็นอยู่ใช่
เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9
คนเมา เต็งต่ำไปเลย เต็งทีละ2-3 หมื่นหัวพี่บ้าคือข่อยก็ถือขายาวได้เยอะข่อยว่าท่านเต็งไว้
อืม
โอ้ ลงเจบ่ถึกจากเปิดว่ะ
1 2 3 4 5
เงินสิเบิดแล้วได้ เหลือบ่กี่บาท
ขยับนี้6ได้นี้ไป ตัวเดิม
อันนี้ผมเต็งเอี้ยวให้
โอ้
เต็งเอียวบ่
เต็งเอี้ยว
เต็งสูงนี่
เต็งหกบาท หกเอี้ยวเอาหกเอี้ยว
554มาเสียนะไม่เอา
หกเอี้ยว บ่เอาบ่
เต็งสองให้
หกเอี้ยว
เต็งสองบ่เต็งสองกับเต็งเอียวนะเอา
เอาไหม เต็งสูงอีกรอบนึงเอามาเต็งหกเอ้ยกักหกเอี้ยวป่ะเนี่ย
กินดิบไปไป
หกหานะหกหานะ
แค่นั้นแหละ
หกหานะไปอยู่หกสูง
เอา
เปิดดู
เอา
ยักไปแค่กับเอียวกับสองนะ คอยดูที่ใครจะเก่งกว่ากัน
เบิดเบิ้ง
โอ้เอียวดอกแรกเลย
สอง
4 5 11
11บ่เสีย
เต็งสองนะคะ
บ่เสียเว้ย
สองกี่บาทเป็นนั้นมาให้หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000
10,000
บาท
10,000
โอ้
โอ้โหเจ๊เพิ่นเฮ็ดจังไดวะ เอาข่อยถามหน่อย
อะไรวะ เต็งสูงตั้งสองรอบ 1 2 3
ข่อยพอจับได้บ่เนี่ย ขอจับได้บ่
จำได้
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 5 6 17 18 19 20เอาของใครไปสอง
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ ตรวจค้นกันนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอเค ตายตาย
โอ้ย4 5แล้วเปิดมาเป็นสอง
30,000 ไหนบ่แม่นจ่าย20,000เลยทุนมาได้10,000โอ้
เอาไป
เอาก็ถูกแล้วไงก็
ก็เสีย 20,000หั่นแหละเอา
บ่
20,000ก็ยักสองไปเนาะ
เขย่า แต่ข่อยว่างซื่อๆยังออก11เอา เขย่าเจ้
คือแม่นแต่ว่าเต็งสองข่อยว่า
ที่ตัว
บัดมันแม่นมันก็แม่นเด้
เขย่า
ไป เฮ็ดหยังกับให้ดูข่อย
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
เอาน้ำลายแป้บ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
1 2 3 4 1 2 3 4 5
มันต้องขยับเงินล้านนำกันมันคือบ่ออกแน่เนาะ
6 5เจอต่ำ1 2 3 4 5ยิงแดงแต่ละ5ใบ โมโหแล้ว
เอี่ยวเอาไปอยู่ต่ำสามเจ๊ อยู่ต่ำสาม สี่มันสิอยู่บ่อันตรายว่ะ เบิ่งเด้อ
เต็งสี่สี่สูงเอาบ่
สี่บ่เอาอันตราย
มาเถอะ
คันสี่สูงนี่เอา
เอา
จะไปอยู่ไสตัวใดติสี่สูง
สี่สูงทั้งหมดนี่คันเอาก็บ่เอาเต็งสี่ติ เต็งสูงซื้อก็ได้
เจ้า เต็งสูงเต็งสูงกับสี่สูงทั้งเบิดแม่นบ่
อืม
อยู่ต่ำสามกับต่ำสี่ ต่ำสามกับต่ำสี่นะ
อืม
นี่กักสี่สาม
เอาดูดิ จะวัดที่มือซื่อๆนี่แหละ ว่ามันจะได้บ่
ห้าเอี่ยวสอง
สี่โอ้โดนเอี่ยวเดียว
เอา
โดนเอี่ยวค่ะ
ถึงห้าสอง
อันนี้เต็งหยังบางหนึ่งเต็งสาม
เต็งสามบ่ถึงอ่ะต่ำเอี่ยวเท่าไหร่ต่ำเอี่ยวให้เบิ่งหน่อย
บ่ได้
ห้าใบห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะโอเครู้เรื่อง
กินคือเก่า
แน่หาสองข่อยถือสองใบ
หาสองสองใบ จ่ายเข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวข่อยเพิ่มให้อีก3,000
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพิ่มอีก3,000เนาะหนึ่งสองสามไป
อ้าวมันมีสี่ดิ
บ่มีสี่บ่มีสูงนะจ๊ะ เขย่าเจ้ เขย่าดีปานนี้ ไปหาเดินสายโลดเจ้าเขย่าดีปานนี้
บ่ไปกับ
สี่ไม่โดดลูกหนึ่ง
มันออกข้างนอกบ่ได้มันผ่านไฟแดงบ่ได้
โอ้
ฝั่งนี้ลูกอะไรฝั่งนี้
สองอ่ะห้า
ห้าบ่ ไฮโลสี่ห้าดีไม่ดีสี่ห้าสี่ห้าหก
ห้าสี่สองห้าสี่สองตอนนั้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่เอา
มา ห้าสี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเต็งสี่
ห้าสี่สอง ห้าสี่สอง
เต็งสี่ 6,000
ห้าสอง ห้าสอง ห้าสี่ เอาเปิดเลยบัดเนี่ย ไปน้ำกันออดรอดแม่น
หาสี่ดิ
เอาบ่เจ้
บ่
เออ บ่เอาก็อยู่นิ่งๆเพราะวันถือ ห้า
สี่
สี่ห้าเอามาบาทนี่
เต็มเต็มครับ
เต็มละกินแต่ตัวนี้ไป เออ ของข่อยสองใบตัวนี้
ของไผ
6,000ทางนี้
หก หนึ่งสอง
อันนี้ของข่อย
สามสี่ห้าหก
2,000 อันนี้2,000
อันนี้2,000
ได้10,000ตัวนี้
เป็น10,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป ยังนี่
ห้าสี่สองห้าสี่สอง6,000ของข่อย
ห้าสี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ใบ
6,000
ที่บ้านจะเบิดบ่
สี่ใบ20,000 20,000
20,000
ถ้าถูกมั่ง
เพิ่นสิเอาเป่าหามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เพิ่นสิเป่าหามา
สิบ
แน่นอนแท้วะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แน่นอนแท้
โอ้
เสียตาเดียวเลยห้องอกอก
บ่
ใครตัวมันบอกหาสี่สองเต็มๆ
นึกว่าสิบ่ไปแทงตัวนี้ว่าสิอยากขึ้นมาซะ
เย้ย
ยักษ์ก็โดนดิครับ
อยากไปไสเจ้าสิอยากไปไส
ว่าสิอยากมาใส่หานี่แหละ นึกว่าสิบ่มีคนแทงแนวนี้
โอ้ เจ้าประมาทข่อยแท้ติ
สี่ไม่อยู่แล้ว
สองกับเอียว
ตะเลิดก็เป็นสามหนึ่งสองสามสี่ อ่ะ สี่สาม12หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เต็งต่ำ6,000ถ้าหกไม่มาสามสามเอี่ยว
ต่ำสองต่ำสอง
สองไม่ให้เอาไปสามเลย เพราะว่ามันเตลิดสาม
เอาเปิด
นี่
สามมีเนี่ยแต่มันสามสี่ห้า
เจรูดซิปรูดซิปมาอีกรูดซิปอีกอันหนึ่ง
เต็มที่เต็มที่กับหาสองเอียว
ไม่พอจ่ายหรอกเนี่ย
บ่มันสามสี่ห้า
หาสองเอียว
5 3 2เห็นไหมเจ๊ไม่พอจ่าย
นะเห็นบ่ถึกต่ำสอง ถึกต่ำสองคือเขา อ่านหาสองเอียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ หกใบ
ห้าใบ
หกใบของ
สองสามสี่ห้าหกอ่ะของไผ่
ของผมสองใบ
หกหก
อาจ่ายเต็งซะ
หนึ่ง
อันนี้
ก่อน
สองสาม
หกหก อันนี้6,000ของผม
สี่ห้าหก
อันนั้นของจากนั้น
ของผม
ห้าใบ
5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้หกจะคน
คนเดียว
ของเพิ่นผู้เดียว
หกใบเดี๋ยวพี่จ่ายให้นะสองอ่ะแป๊บหนึ่ง
สามหก18 18,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะจะเอาไปส่งให้เอา
กระจายมาได้ 6,000นะ
ที่ให้ไป6,000ถูกไหมสองตามสี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่น
โอ
ห่ว้ย
ย
จะเปิดเอาคนเสียสามเปิดเอาเลย
เสียแค่นี้หนึ่ง
เอาไม่ได้ว่าที
ทุนบ่ทันได้คืนอยู่ขาดทุนต้อง300,000
อย่าให้จับได้นะเจ๊
เอาเพชรยังกับให้ลูก จับไปมามันบ่ขึ้นเด้
หนึ่งสองสามสี่
มาอีกแล้ว 5352
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตัวเก่าเนี่ยล่ะ5352เต็งห้า
เต็งห้ามา เท่าไหร่
4,000
4,000อ่ะเป็น10,000
เอียวเอาเอียวมา
สองใบ
33อ่ะเปิด
ลุ้นเอี่ยวดอกแรกอะออก65ช่างมัน
ออกตัวเก่า532
25เอี่ยว
ถึง52เต็งห้า
เต็งห้าเขาไม่ได้ไม่เสีย
เสียตำเอียวสองใบแม่นบ่
10,000ทั้งหมดเจนั้น4,000 4,000จ่ายไปนู่นเลยก็ได้ อันนี้6,000
จ่ายเทื่อละอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่งกริ้ว
หนึ่งสอง สามสี่
อันนี้6,000ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออจั่งซี้ได้ไหมโอ้ ทุนบ่ทันได้ได้อยู่เจ้เพิ่นเขย่าดีโพด